อาชญากรรมที่ถูกซ่อนในค่ำคืนนี้เราขอหยิบยกเรื่องราวของคำสาปบ้านผีมอญมาให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ เมื่อคำสาปจากอดีตยังคงหลอกหลอนในบ้านร้างกลางทุ่งนาแห่งนี้ ไม่มีใครรอดพ้นจากเงาแห่งความลับและวิญญาณที่ยังรอวันปลดปล่อย คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับคำสาปบ้านผีมอญ ยามบ่ายของปลายเดือนตุลาคมอากาศที่ร้อนอบอ้าวของนครปฐมต้อนรับกลุ่มนักศึกษาที่เดินทางมาจากกรุงเทพด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนพวกเขากำลังตามหาบ้านผีมอญบ้านร้างหลังใหญ่ที่มีเรื่องเล่าหรือว่าเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำและคำสาป นี่มันหลอนกว่าที่คิดนะ อิดชายหนุ่มร่างสูงโปร่งในกลุ่มกล่าวขณะมองดูซากบ้านหลังเก่าที่ตั้งอยู่ริมทุ่งนาตัวบ้านทรงไทยผสมมอญสร้างด้วยไม้เก่าแก่หลังคามุงกระเบื้องบางส่วนพังทลายเถาวัลย์เลื้อยปกคลุมราวกับบ้านทั้งหลังถูกธรรมชาติเข้าครอบงำเล่ากันว่าที่นี่มีคนตายทั้งครอบครัวแต่ไม่เคยมีใครรู้ว่าทำไมหญิงสาวผมสั้นชื่อแพรพูด ขณะถือสมุดบันทึกในมือเธอคือหัวหน้ากลุ่มและเป็นคนเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ก็แค่เรื่องเล่าชวนหลอนน่ะสิฟลุกหนุ่มหน้าตายียวนในกลุ่มหัวเราะเบาๆพลางถ่ายรูปบ้านด้วยกล้องมือถือของเขาเดี๋ยวเราก็จะพิสูจน์กันเอง เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้บ้านกลิ่นอับชื้นและฝุ่นคลุ้งตีขึ้นมาจากพื้นที่ทรุดโทรมบันไดไม้ที่นำขึ้นไปสู่ตัวบ้านส่งเสียงเอียดอาดเมื่อก้าวเหยียบ พวกนายว่ากันว่าถ้าใครเข้ามาในบ้านนี้ตอนกลางคืน จะได้ยินเสียงกระซิบเป็นภาษามอญ นายหญิงสาวร่างเล็กอีกคนในกลุ่มพูดขึ้นเสียงเบาดวงตาเธอเต็มไปด้วยความกังวลฉันไม่อยากเชื่อเลยว่า เรามาทำอะไรแบบนี้ เลิกกลัวได้แล้วนาแพรพูดปลอบพวกเขาอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรต้องห่วง ภายในบ้านเต็มไปด้วยข้าวของที่ถูกทิ้งไว้เหมือนเจ้าของบ้านหนีออกไปอย่างกระทันหันโต๊ะไม้ที่เคยวางอาหารผนังบ้านที่มีภาพครอบครัวเก่าๆแขวนอยู่และกระจกเงาบานใหญ่ในห้องรับแขกซึ่งปกคลุมไปด้วยฝุ่น ดูนี่สิเอ็ดชี้ไปที่โต๊ะเขียนหนังสือในห้องนอนที่ยังมีจดหมายและสร้อยมอญสีเงินวางอยู่ แปลกจังใครทิ้งของแบบนี้ไว้แพรพูดพร้อมหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านตัวอักษรบนกระดาษเป็นภาษามอญแต่จางจนแทบมองไม่เห็น ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจบ้านทันใดนั้นประตูหน้าบ้านที่ปิดสนิทกลับเปิดออกอย่างช้าๆพร้อมเสียงดังเอียดในความเงียบนั้น ลมเหรอซบถามแต่ไม่มีใครตอบเพราะทุกคนกำลังนิ่งเรื่องเสียงบางอย่างดังขึ้นในความเงียบเสียงกระซิบเบาๆเป็นภาษามอญ ออกไปจากที่นี่ ทุกคนมองหน้ากันด้วยความตกใจก่อนที่นาเริ่มร้องออกมาอย่างหวาดกลัวฉันว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่แล้ว ในคืนเดียวกันขณะที่พวกเขาพักอยู่ในบ้านพักใกล้เคียงเมย์เริ่มฝัน ถึงหญิงสาว ในชุดมอญที่ยืนอยู่หน้ากระจกในบ้านหลังนั้นพร้อมกับเสียงร้องไห้สะอื้นที่ก้องไปทั่ว เช้าวันต่อมาบรรยากาศในกลุ่มนักศึกษาเต็มไปด้วยความอึดอัดทุกคนพยายามทำเหมือนว่าเหตุการณ์เมื่อคืนเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ความเงียบของนาและอาจารย์มือรอยของเมย์ทำให้แพรรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ เมย์เมื่อคืนเธอเป็นอะไรหรือเปล่าฉันได้ยินเสียงเธอร้องละเมอแพรเอ่ยถามขณะกำลังเตรียมเอกสารในที่พักชั่วคราว เมย์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงเบาฉันฝันเธอหยุดพูดเหมือนกำลังตัดสินใจว่าจะเล่าดีหรือไม่ ฝันอะไรอิดถามพร้อมกับมองหน้าเธอด้วยความสงสัย ฉันฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยืนอยู่หน้ากระจกในบ้านหลังนั้นใส่ชุดมอญสีแดง เธอร้องไห้แล้วเธอหันมามองฉัน น้ำเสียงของเมย์เริ่มสั่น แต่มันไม่ใช่แค่ฝันเพราะฉันรู้สึกเหมือนเธอเรียกฉันจริงๆเมื่อพวกเขากลับไปที่บ้านผีมอญในช่วงสายเพื่อสำรวจเพิ่มเติม และเก็บข้อมูลสำหรับโปรเจกต์เมย์เดินตรงไปที่ห้องรับแขก ที่มีกระจกเงาบานใหญ่เธอหยุดยืนอยู่หน้ากระจกอย่างเงียบๆราวกับถูกสะกด เมย์แพรเรียกพร้อมจับไหล่ของเธอ มีบางอย่างอยู่ที่นี่เมย์พึมพำในกระจก ฉันเห็นเธออยู่ในนั้น คำพูดของเมย์ทำให้ทั้งกลุ่มรู้สึกไม่สบายใจฟลุกหัวเราะเบาๆเพื่อทำลายบรรยากาศ กระจกเก่าแบบนี้ก็มักจะมีรอยแตกๆอยู่แล้วอย่าคิดมากเลย แต่ในขณะนั้นเองเสียงกระแทกดังขึ้นจากชั้นบนทุกคนหันขวับไปทางบันได มีใครอยู่ข้างบนหรือเปล่าอิดถามเสียงเบาแต่ไม่มีใครตอบ เมื่อพวกเขาเดินขึ้นไปสำรวจชั้นบนห้องนอนเล็กห้องหนึ่ง ที่ถูกปิดไว้นานหลายปีดูเหมือน จะเป็นต้นเหตุของเสียงนั้นประตูไม้ส่งเสียงดังเอียดเมื่ออิดเปิดเข้าไป ภายในห้องมีเตียงไม้เก่าโต๊ะเขียนหนังสือ และตู้เสื้อผ้าที่ประตูตู้เปิดแง้มเล็กน้อยกลิ่นอับชื้นลอยคลุ้งแต่สิ่งที่สะดุดตาคือสร้อยมอญอีกเส้นหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะ สร้อยนี้เหมือนกับที่เราเจอเมื่อวานแพรพูดพร้อมหยิบมันขึ้นมาดู ทันใดนั้นเองเมย์ที่ยืนอยู่ใกล้กระจกหน้าต่างเริ่มพูดบางอย่างออกมาเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจน้ำเสียงของเธอเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เมย์เธอพูดอะไรนะนาถามพร้อมกับเดินเข้าไปหา เธอกำลังพูดภาษามอญแพรตอบด้วยความตกใจ หลังจากเหตุการณ์นั้นพวกเขาตัดสินใจกลับออกจากบ้านก่อนที่อะไรจะแย่ลงไปอีก แต่เมื่อพวกเขาออกมายืนหน้าบ้านเมย์เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในร่างกายของเธอเธอชี้ให้แพรดูรอยช้ำที่ปรากฏขึ้นรอบคอของเธอ ฉันรู้สึกเหมือนมีคนบีบคอฉันเมื่อคืนเมย์บอกน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวฉันคิดว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังตามฉัน แพรเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเธอจึงตัดสินใจว่าพวกเขาต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ให้มากกว่านี้ ขณะเดินทางกลับที่พักพระเฒ่าชาวมอญคนหนึ่งในหมู่บ้านใกล้เคียงหยุดพวกเขาและพูดเตือนด้วยเสียงเคร่งขรึม ออกจากที่นั่นซะก่อนที่มันจะสายเกินไป หลังจากได้รับคำเตือนจากพระเฒ่าชาวมอญที่หมู่บ้านใกล้เคียงแพรตัดสินใจพากลุ่มเพื่อนกลับไปที่พักแต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามพระเฒ่าคนนั้นดูเหมือนรู้บางอย่างที่พวกเขาไม่รู้ ฉันว่าเราไม่ควรกลับไปที่บ้านนั่นอีก นาพูดด้วยน้ำเสียงตื่นกลัวขณะที่นั่งในรถที่แล่นกลับเข้ามาในตัวเมือง แต่ถ้าเราไม่กลับไปแล้วโปรเจกต์ของเราจะเสร็จยังไงฟลุกเถียง หรือเธออยากให้เราโดนไล่ออก มันไม่คุ้มหรอก ถ้าต้องเสี่ยงชีวิตแบบนี้ นาตอบโต้ พอเธอพวกเธอทั้งสองคนแพรพูดขัดขึ้นเธอมองไปยังเมย์ที่นั่งเงียบมาตลอดทางสังเกตเห็นว่าสีหน้าของเธอยิ่งดูซีดเซียว และดวงตาเหม่อลอยเหมือนคนที่ไม่ได้หลับมาหลายวัน ฉัน ฉันอยากกลับไป เมย์พูดขึ้นอย่างแผ่วเบาทำให้ทุกคนในรถหันไปมองเธอ เธอพูดจริงเหรอแพรถาม ใช่ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าผู้หญิงในฝันของฉันคือใครแล้วทำไมเธอถึงเรียกฉัน ในเย็นวันนั้นพวกเขาตัดสินใจนำจดหมายเก่าที่พบในบ้านไปให้พระเฒ่าชาวมอญช่วยอ่านพระเฒ่าใช้เวลานานพอสมควรก่อนจะเริ่มแปลเนื้อความที่ซีดจางนั้นให้พวกเขาฟัง นี่คือจดหมายลาตายของผู้หญิงที่ชื่อกานดา พระเฒ่าเริ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เธอเขียนถึงใครบางคนในครอบครัวบอกว่าตัวเองถูกบังคับให้แต่งงานกับชายที่ไม่ได้รักเพื่อรักษาเกียรติของตระกูลมอญ แล้วเธอตายยังไง แพรรีบถาม พระเฒ่าชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะตอบ ในจดหมายเธอเขียนว่าจะฆ่าตัวตาย แต่ความจริงแล้วเธอไม่ได้ฆ่าตัวตาย เธอถูกฆ่าโดยพ่อของเธอเอง คำพูดนั้นทำให้ทั้งกลุ่มนิ่งอึ้ง เพราะการตายของเธอและความผิดที่ครอบครัวนี้ปิดบังไว้วิญญาณของเธอ จึงไม่สามารถไปสู่สุคติและบ้านนั้นกลายเป็นสถานที่ต้องคำสาป พระเฒ่ากล่าวเสริม คำสาปเมถามน้ำเสียงของเธอฟังดูแหบแห้ง พระเฒ่าพยักหน้าใช่วิญญาณของนางกานดากลายเป็นเงาที่หลงอยู่ในความเจ็บปวด เธอจะไม่ยอมให้ใครสงบสุขในบ้านนั้น จนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย ในเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาตัดสินใจกลับไปที่บ้านผีมอญอีกครั้งแม้จะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่แรงกระตุ้นที่จะไขความลับของคำสาปกลับมีพลังมากกว่า เมื่อมาถึงบ้านเมดูเหมือนถูกดึงดูดไปยังห้องรับแขกที่มีกระจกบานใหญ่ เธอจ้องมองเงาของตัวเองในกระจกแต่ครั้งนี้เธอเห็นบางอย่างที่ทำให้เธอสะดุ้งสุดตัว มีใครอยู่ในกระจกเมร้องลั่น ทุกคนรีบเข้ามาใกล้และในแสงสลัวของบ้านเงาของหญิงสาว ในชุดมอญสีแดงปรากฏขึ้นชัดเจนในกระจกเธอกำลังจ้องมองพวกเขาด้วยดวงตาแดงก่ำเราควรทำยังไงดีนาถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เธอต้องการให้เราทำบางอย่างเพื่อปลดปล่อยเธอแพรพูดขณะที่เมย์ยังคงจ้องมองกระจกเหมือนถูกสะกด ขณะที่พวกเขาสำรวจเพิ่มเติมในบ้านพวกเขาพบห้องลับที่ซ่อนอยู่หลังตู้เสื้อผ้าภายในนั้นเป็นที่ซ่อนของสมบัติและเอกสารบางอย่างที่เชื่อมโยงกับครอบครัวของนางกานดารวมถึงจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของพ่อเธอที่สารภาพถึงสิ่งที่เขาได้ทำ ถ้าเอกสารพวกนี้ถูกเปิดเผยคำสาปอาจถูกทำลายได้แพรกล่าว แต่ทันใดนั้นเสียงประหลาดเหมือนฝีเท้าดังก้องไปทั่วบ้านและประตูทุกบานก็ปิดสนิท เธอรู้ว่าเรากำลังจะทำอะไร เมย์พูดเบาๆดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ขณะที่พวกเขาพยายามหนีออกจากบ้านร่างของหญิงสาว ในชุดมอญปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาเต็มๆเป็นครั้งแรกเธอชี้นิ้วไปที่เมย์และเสียงกระซิบเย็นยะเยียบดังขึ้นในหูของทุกคน อย่าหยุดจนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย ความเงียบของยามค่ำคืนที่ปกคลุมไปทั่วหมู่บ้านเล็กๆดูเหมือน จะหนาวเย็นกว่าปกติสำหรับกลุ่มนักศึกษา หลังจากวันที่เต็มไปด้วยความลึกลับและคำเตือนจากพระเฒ่าชาวมอญพวกเขายังคงครุ่นคิดถึงสิ่งที่พบในบ้านผีมอญโดยเฉพาะเอกสารและจดหมายที่เปิดเผยเรื่องราวความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับนางการดา แพรฉันว่าเราควรหยุดเรื่องนี้ได้แล้ว นาพูดขึ้นน้ำเสียงของเธอสั่นเครือทุกอย่างมันเริ่มไม่ปกติเลยนะ แต่เราใกล้จะได้คำตอบแล้วนะแพรตอบอย่างหนักแน่นเธอเหลือบมองเมย์ที่นั่งอยู่เงียบๆในมุมห้องเมย์ดูโซกซีดกว่าปกติและตาของเธอมีรอยช้ำราวกับไม่ได้หลับมาหลายวัน แล้วเมย์ล่ะเธอไหวไหมฟลุกถามพลางมองเพื่อนสาวอย่างกังวล ฉันฉันไม่รู้ว่าตัวเองจะไหวอีกนานแค่ไหนเมย์ตอบเสียงแผ่วแต่เธอวิญญาณของเธอ เธอต้องการให้เราช่วย ช่วยยังไงอิดถามเขายังไม่ค่อยแน่ใจว่าสิ่งที่พวกเขาทำอยู่นั้นคือความจริงหรือแค่จินตนาการ ฉันไม่แน่ใจ แต่เราต้องกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่เรายังไม่ได้เจอเมย์พูดพลางจับสร้อยมอญในมือแน่น ในคืนนั้นเองพวกเขาตัดสินใจกลับไปที่บ้านผีมอญอีกครั้งด้วยความหวาดระแวงทุกคนติดไฟฉายและเครื่องมือเล็กๆน้อยๆเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น เมื่อมาถึงบ้านความมืดของยามค่ำคืน ทำให้บ้านร้างดูน่าสะพรึงกลัวมากกว่าเดิมเงาเถาวัลย์ที่เลื้อยปกคลุมตัวบ้านเหมือนมือที่คอยตะครุบคนที่บุกรุก ทำไมมันดูน่ากลัวกว่าครั้งก่อนอีก นาพึมพำ ก็เพราะมันไม่อยากให้เราอยู่ที่นี่เมย์ตอบเบา ฮ่าฮ่า พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านอย่างระมัดระวังพื้นไม้ส่งเสียงลั่นอิดอาดใต้เท้า และบรรยากาศรอบตัวเหมือนมีสายตานับสิบคู่กำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ ขณะที่พวกเขาเริ่มสำรวจอีกครั้งเมย์เดินนำไปยังห้องรับแขก ที่มีกระจกบานใหญ่เมื่อเธอเข้าไปใกล้กระจกเงาของหญิงสาวในชุดมอญสีแดงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้อยู่ในกระจกเธอปรากฏตัวอย่างชัดเจนต่อหน้าทุกคน นั่นนางการดาแพรพูดด้วยเสียงแผ่ว วิญญาณของนางการดามองพวกเขาด้วยดวงตาเศร้าโศกก่อนจะเริ่มพูดบางอย่างเป็นภาษามอญเสียงของเธอแหลมต่ำและสะท้อนก้องในห้อง เธอพูดว่าอะไรฟลุกถามอย่างหวาดกลัว เมย์ที่เหมือนถูกสะกดจ้องวิญญาณตรงหน้าก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใช่ของเธอเองน้ำเสียงที่เหมือนเป็นของนางการดา เธอบอกว่า เธอถูกทรยศถูกฆ่า และพวกเราคือคนเดียวที่สามารถปลดปล่อยเธอได้ ปลดปล่อยยังไงแพรถาม ทันใดนั้นเองประตูทุกบานในบ้านปิดลงพร้อมกันเสียงกระแทกดังสนั่น ทำให้ทุกคนสะดุ้งวิญญาณของนางการดาชี้นิ้วไปที่ห้องลับที่พวกเขาพบในครั้งก่อน พวกเขารีบเข้าไปในห้องลับอีกครั้งและพบว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปกล่องไม้เก่าที่ดูเหมือนเป็นโลงศพขนาดเล็กถูกวางไว้ตรงกลางห้อง นี่มันอะไรนาถามขณะมองกล่องไม้ด้วยความหวาดระแวง แคลร์เปิดกล่องไม้ออกและพบกับชุดมอญสีแดงที่เปื้อนคราบเลือดพร้อมกับหวีไม้ที่ยังมีเส้นผมติดอยู่ นี่คงเป็นของนางการดาแพรพูดเสียงสั่น วิญญาณของเธอยังคงถูกผูกมัดกับสิ่งของพวกนี้ ทันใดนั้นเสียงสะอื้นของนางการดาดังก้องไปทั่วห้องเธอปรากฏตัวขึ้น ตรงกลางห้องลับน้ำตาของเธอไหลเป็นสายเลือด ปลดปล่อยฉันวิญญาณของเธอกระซิบ เราต้องทำพิธีอะไรบางอย่าง เพื่อให้เธอหลุดพ้นจากคำสาปนี้แพรพูด ขณะที่พวกเขากำลังพยายามหาวิธีช่วยปลดปล่อยวิญญาณของนางการดาประตูห้องลับก็ปิดสนิทอีกครั้งพร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะที่แผ่วเบาแต่น่าขนลุกของวิญญาณตัวอื่นในบ้าน พวกเจ้าจะไม่ได้ออกไปจนกว่าจะทำสิ่งที่ถูกต้อง ความเงียบที่ปกคลุมห้องลับทำให้บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออกกลุ่มนักศึกษาที่ยืนล้อมกันอยู่ในห้องลับเริ่มรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายจากกล่องไม้กลางห้องเงาของวิญญาณนางการดายังคงปรากฏให้เห็นชัดเจนน้ำตาของเธอที่ไหลเป็นสายเลือดยังคงไหลริน พวกเราต้องหาทางปลดปล่อยเธอแพรพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่แต่เบื้องหลังนั้นเธอเองก็หวาดกลัวไม่ต่างจากเพื่อนคนอื่น แต่เราจะเริ่มจากตรงไหน เธอแค่บอกว่าเราเป็นคนเดียวที่ช่วยเธอได้ แต่ไม่ได้บอกว่าต้องทำยังไงฟลุกตอบด้วยความกังวลดวงตาของเขาจับจ้องไปยังร่างของนางการดา นางการดาไม่ตอบคำถามแต่เธอชี้นิ้วไปยังกล่องไม้ที่พวกเขาเปิดออกก่อนหน้านี้และเสียงแผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนดังขึ้นในห้องจงเผามัน เผามันแน่ถามน้ำเสียงของเธอสั่นเธอหมายถึงให้เผาสิ่งของในกล่องนี้เหรอ ใช่นี่คือสิ่งที่ผูกมัดเธอไว้ใครตอบก่อนจะหยิบชุดมอญสีแดงขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ขณะที่พวกเขากำลังพยายามหาวิธีทำตามคำขอของนางการดาเสียงหัวเราะเบาๆที่ฟังดูเย้ยหยันก็ดังก้องไปทั่วห้อง โม่เขาพวกเจ้าคิดจริงหรือว่าการเผานั้นจะช่วยปลดปล่อยนาง เสียงนั้นไม่ได้มาจากนางการดาแต่มาจากอีกวิญญาณหนึ่งที่ปรากฏขึ้นตรงมุมห้องเงาร่างชายชราที่แต่งกายแบบมอญปรากฏขึ้นพร้อมกับดวงตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง นั่นใครอีถามทางถอยหลังด้วยความตกใจ ข้าคือผู้ที่สร้างคำสาปนี้ขึ้นมาวิญญาณชราพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบนางการดาไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ นางทำลายเกียรติยศของตระกูล และนางสมควรได้รับสิ่งนี้ ไม่จริงเธอถูกฆ่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเมย์พูดขึ้นน้ำเสียงของเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อยราวกับมีบางสิ่งในตัวเธอกำลังตอบโต้ วิญญาณชราหัวเราะเยาะเจ้าคิดว่านางไร้ความผิด ความจริงนั้นซับซ้อนกว่าที่เจ้าคิดนัก ทันใดนั้นเองเมดูเหมือนจะถูกกระตุ้นด้วยพลังบางอย่างเธอเปิดกล่องไม้อีกครั้งและพบว่าใต้ชุดมอญสีแดง ยังมีสิ่งของอีกชิ้นหนึ่งภาพวาดครอบครัวที่เก่าและซีดจาง ในภาพนั้นมีชายชราหญิงสาวซึ่งดูเหมือนนางการดาและเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นน้องชายของเธอ เด็กคนนี้คือใครแพรถาม นั่นคือน้องชายของนางการดาวิญญาณชายชราตอบและเขาคือผู้ที่นางทรยศ นางทำให้เขาต้องตาย คำพูดนั้นทำให้ทุกคนตกตะลึง เมเธอว่ายังไงนี่จริงหรือเปล่านาถามด้วยความไม่แน่ใจ เมที่ยังคงจับสร้อยมอญแน่นเริ่มพูดออกมาด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของเธอเองอีกครั้งไม่จริงข้าไม่เคยทำร้ายน้องชายของข้าข้าแค่ปกป้องเขาแต่ข้าถูกใส่ร้าย ขณะที่ความขัดแย้งระหว่างวิญญาณทั้งสองดำเนินอยู่กลุ่มนักศึกษาก็เริ่มต่อจิ๊กซอว์ของความจริงเข้าด้วยกันพวกเขาพบว่าเด็กหนุ่มในภาพนั้นเสียชีวิตจากการถูกบีบคอและพ่อของนางการดาพยายามปกปิดเรื่องนี้โดยกล่าวโทษเธอ ทั้งหมดนี้เป็นการปกป้องชื่อเสียงของครอบครัวแพรพูดขึ้นอย่างตกใจพ่อของเธอฆ่าน้องชายของเธอ แล้วใส่ร้ายเธอเพื่อปิดบังความจริง เจ้าคิดว่าความจริงจะช่วยนางได้หรือ วิญญาณชายชราพูดด้วยน้ำเสียงดุดันข้าจะไม่ยอมให้ใครทำลายเกียรติยศของข้าแม้แต่นางเอง ขณะที่สถานการณ์ตึงเครียดวิญญาณของนางการดาเริ่มเรืองแสง เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นถึงเวลาที่ข้าจะต้องได้รับความยุติธรรมและเจ้าจะต้องชดใช้สำหรับสิ่งที่เจ้าได้ทำเธอหันไปหากลุ่มนักศึกษาพวกเจ้าเผาสิ่งของเหล่านี้ซะนี่เป็นทางเดียวที่จะปลดปล่อยข้าและทำให้คำสาปนี้จบลง ก่อนที่พวกเขาจะทันได้ตัดสินใจเสียงลมกรรโชกแรงดังขึ้นจนไฟฉายดับและเงาของวิญญาณชายชราก็เคลื่อนเข้ามาใกล้พร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะ ถ้าพวกเจ้าเลือกผิดพวกเจ้าจะไม่มีวันได้ออกไปจากที่นี่อีกเลย เงามืดที่แผ่ปกคลุมห้องลับดูเหมือนจะมีชีวิตราวกับมันกำลังจ้องมองและรอคอย ให้กลุ่มนักศึกษาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาลเมยังคงยืนอยู่ข้างกล่องไม้สายตาของเธอจับจ้องไปยังชุดมอญสีแดงในมือและสร้อยมอญที่ห้อยอยู่ที่คอของเธอราวกับมันกำลังเต้นตามจังหวะหัวใจ เราต้องเผามันแพรพูดขึ้นในที่สุดเสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความมั่นคง นางการดาถูกจองจำไว้กับสิ่งเหล่านี้พวกมันคือสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดและความอยุติธรรมที่เธอเผชิญ เราต้องทำให้มันสิ้นสุด แล้วไอ้เงานั่นล่ะทบพูดด้วยน้ำเสียงหวาดกลัวขณะมองไปยังวิญญาณชายชราที่ดูเหมือนจะยิ่งทวีความเกรี้ยวกราด อย่าหวังว่าพวกเจ้าจะทำสำเร็จวิญญาณชายชราตะโกนก้องก่อนจะปล่อยแรงลมพัดกระแทกจนทุกคนล้มลง แม้จะหวาดกลัวแต่ทุกคนรวมพลังกันพวกเขานำชุดมอญและหวีไม้ในกล่องไม้ออกไปยังลานบ้านเมเริ่มอ่านจดหมายของนางการดาด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปราวกับเป็นเสียงของนางการดาเอง ข้าขอประกาศความจริงข้าถูกทรยศโดยผู้ที่คนรักข้าและความรักของข้าถูกทำลายโดยความโลภและเกียรติที่ว่างเปล่า เสียงของเมย์ก้องกังวานพร้อมกับเงาของนางการดาที่ปรากฏตัวขึ้นใกล้กองไฟที่พวกเขาจุดขึ้นเธอมีแสงอ่อนเรืองรองรอบตัวน้ำตาของเธอหยุดไหลเป็นเลือดและใบหน้าของเธอเริ่มดูสงบขึ้น จงเผามันและข้าจะไปสู่สุคติ ทันใดนั้นวิญญาณชายชราปรากฏตัวอีกครั้งพร้อมปลดปล่อยพลังที่รุนแรงเขาพยายามดับไฟและกรีดร้องด้วยเสียงที่น่าขนลุก ข้าจะไม่ยอมให้คำสาปนี้ถูกทำลาย ไฟที่ลุกไหม้ดูเหมือนจะอ่อนกำลังลงในชั่วพริบตาทุกคนต่างหวาดกลัวว่าการเผาสิ่งของจะไม่สำเร็จ เมก้าไปข้างหน้าช้าๆเธอจับสร้อยมอญในมือแน่นก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นพอได้แล้ว ความเกลียดชังของเจ้าจะไม่ผูกมัดใครอีกต่อไป เธอถอดสร้อยมอญออกจากคอและโยนมันลงไปในกองไฟทันที ไฟลุกโชนขึ้นอีกครั้งราวกับมีพลังบางอย่างเสริม ให้มันแรงกล้าเสียงกรีดร้องของวิญญาณชายชราดังสนั่นไปทั่วบริเวณก่อนที่เขาจะค่อยๆสลายไปพร้อมกับเงามืดที่เคยปกคลุมบ้าน วิญญาณของนางกาดาปรากฏขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายเธอยิ้มให้กับทุกคนดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความขอบคุณ ขอบคุณพวกเจ้าได้ช่วยปลดปล่อยข้าและความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้ว ก่อนที่เธอจะสลายไปเธอวางมือบนไหล่ของเมย์เบาๆและพูดเป็นครั้งสุดท้ายเจ้ามีหัวใจที่กล้าหาญข้าขอให้เจ้าจงใช้มันเพื่อทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไป เมื่อคำสาปถูกทำลายบ้านผีมอญที่เคยดูน่าสะพรึงกลัวกลับเงียบสงบอย่างน่าประหลาดทุ่งหญ้าที่ล้อมรอบดูเหมือนจะเขียวชอุ่มขึ้นแสงแดดสาดส่องเข้ามาในบ้านที่เคยมืดมิด มันจบแล้วใช่ไหมนาถามด้วยน้ำเสียงโล่งใจ จบแล้วแพรตอบเธอหันไปมองเพื่อนๆและยิ้ม เราไม่ได้แค่ปลดปล่อยวิญญาณ แต่เรายังได้เรียนรู้บางอย่างที่สำคัญด้วย หนึ่งเดือนหลังจากเหตุการณ์ในบ้านผีมอญโปรเจกต์ของพวกเขาได้รับรางวัลในมหาวิทยาลัยแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือประสบการณ์ที่ทำให้พวกเขาเรียนรู้ถึงพลังของความจริงและความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความกลัว และบ้านผีมอญที่เคยถูกเล่าขานในตำนานลี้ลับได้กลายเป็นสถานที่ที่เงียบสงบเหมือนดั่งวิญญาณทั้งหมด ในบ้านนั้นได้หลุดพ้นไปพร้อมกับคำสาปที่เคยรัดรึงพวกเขาไว้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับและชวนขนลุกแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วมาร่วมค้นหาความลับในเงามืดไปด้วยกัน